สวัสดีเจ้า ข้าเจ้าจะมาทำสวนเจ้า ข้าเจ้าจะมาทำสวนเจ้า เจ้าจะมาทำสวนกับเจ้า ทำสวนค่ะ เราจะเตรียมทำแปลงผักกันนะคะ เราไปซื้อไม้มาเมื่อวาน เราจะทำแปลงผักกันตอนตรงนี้ กำลังเตรียมของค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะขุด เราจะขุดดินตรงนี้แล้วก็ทำเป็นทำเต็มแปลงผัก ดินมันไม่เสมอกัน บ้านผักเราก็เสร็จแล้ว ผู้บ่าวข้างนอก เรากำลังจะเตรียมทำ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ในบ้านผักนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้จะทำอะไรค่ะ มาหาทำอะไรไม่เจอนะคะ วันนี้เราก็อยู่ในบ้านผักปลูกผักทำสวน ทำแปลงผักนะคะต้องหุ่นนะสิคะ หุ่นใหญ่มากเลยก็ก็ แผนนั้นเราไปไหนเลยคะ อ่ะ เราตัดเสร็จแล้วเราไปทิ้งไว้ตรงไหนล่ะ แผ่นนั้นนะอ๋อ แผ่นนั้นนี่เราอยู่นี่ค่ะ นี่ค่ะเราตัดไว้แล้ว ต้องเอาอะไรมายัดปากอีกอันหนึ่งสิอันนี้ อืม ไม้มันแตกค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็เอามาใส่อีกอันหนึ่งก็เสร็จโอ้โหท้องเหรอเนี่ย แล้วก็ใส่ พูดลมมันแรงเกินพี่จ้าคนสวยไม่รู้ แต่ก็จะมาทำสวนอีกนะคะ แต่จะมาทำสวนอยู่ตรงนี้ค่ะ มุมนี้ค่ะ มุมนี้ค่ะ เดี๋ยวมาทำสวนอยู่มุมนี้เจ้า อีปีอีปีคนสวยมาเฮ็ดสวนอยู่หม่องนี้เจ้า ตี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  เป็นบ้าอะไรไม่เลอะ อีปีบ้า ผัวไปซื้อของมาให้ร้อยยี่สิบ อันนี้เราไม่ได้ออกไว้เหลือไปไว้ตรงไหนล่ะ จำไม่ได้นะพี่เหย อันนี้เราเอาไปไว้ที่ไหนเจ้า อ้าวไม่มีเลย ยังหาของไม่ครบเลยค่ะ เดี๋ยวต้องเข้าบ้านใหม่ก่อนนะคะ ยังหาของไม่ครบค่ะ เจ้ามาแล้วเจ้าอีปี้เหย เออกินไว้เจ้า นี่อยากจะมา
Välkomna.
โชคดี
Så.
โชคดีค่ะ อร่อยมากเลย หนาวเหรอ
Jag tar tomatplanka.
อืมเดี๋ยวสับปะรดมอดเอเนจีดี
Ja, ser det.
อืมอืม
Gurka.
Inte tomat, jag köper gurka eller chili.
Mm.
Nej, inte ta äpple kan man ut där. อ๋อมีฮอโอลิฟนี่พิเศษเหรอ
Va?
นั่นแหละคาเฟ่บึกมีอะไรคาเฟ่อะไรนะ lite mörk บึกอ่ะ
Final.
กันต่อเลย ต่อlite jacka ตอนแดงบรรยากาศดีเจ้า นี่ นี่บรรยากาศ ห้าโมงครึ่งหกโมงนะหกโมงนะ จะหกโมงแล้ว นี่ไงแล้วก็ปูแบบนี้ค่ะ เราต้องปูเวลาเรารดน้ำมันจะได้ไม่ซึมออกไปข้างนอกเห็นเพื่อนมันบอกนะ แต่เรา นี่ค่ะ ไม่ได้รดน้ำต้น อันนั้นแตงกวากับพริกหยวก พริกเม็ดใหญ่ เห็นไหมมันออกมาแล้วสองลูก มะเขือเทศ แต่พระไม่ได้เทศนะ มะเขือมันเทศของมันเอง นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำอันนี้ให้เสร็จ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะปลูกผัก อันนี้สะพานสะพานเราเดินเข้าไปในสวน เราจะทำสะพานต้องทำต่อออกมาอีกนิดหนึ่ง เนาะ วันนี้เข้าไปในอากาศก็ดีเห็นไหมล่ะ สามีนั่งกินไวน์แล้ว มีความสุข พริกเราต้นหอมเรานะ มีเยอะแล้ว นี่ก็ปลูกผักก็ไม่ออกเลย อันนี้ อันนี้ก็ออกนะ ต้นอะไรไม่รู้กำลังออกเต็มไปหมดเลย ต้นหญ้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่ได้รดน้ำมาสองวันแล้ว อันนี้ต้นหอมค่ะ หอมกับผักชีนะ คิดว่าเนาะ นี่อะไรวะ นี่อะไรวะ เดี๋ยวก่อน เม็ดผักชีนะ เม็ดผักชีพี่สาวให้มา มีผักสลัดด้วยออกด้วยปีนี้ นี่ค่ะหอมเรา หอมกับผักชี หอมกับผักชีออกเยอะมากเลย ไม่ได้รดน้ำมันน่ะเนาะ เดี๋ยวต้องรดน้ำ พรุ่งนี้ต้องรดน้ำ ตะไคร้ยายหน่องไม่ตายเฮ้ย ยังโผล่โหออกมาอยู่ นี่ก็บรรยากาศ ห้าโมงเย็น หกโมงเย็น สวยบรรยากาศสวยค่ะ นี่ธงชาติไทยแล้วก็กิ่วเกลียวเกลียว
Det såg några samma växter
Vem?
Lika. Ja, nära Ystad.
กินไวน์ตอนเย็นค่ะ กับอูส อูด ชอบกินอูส Du kan ju bara tre minuter stäng, två minuter stäng. ก็ไปอีกคนที่โลดเหรอ แกทอเข้ามาอิน ปะ
Ja, jag tar den.
Nej, jag bara stäng den, stäng. เข้าไปอิน ใส่สองอัน นี่มันจะยาวมันจะสูงไปกันนิดหนึ่ง เดี๋ยวจะขุดร่องขุดร่องก่อน เราจะขุดร่อง เราจะขุดร่อง เดี๋ยวเราทำตัวนี้เสร็จกันเราจะขุดร่อง ก็ทำตัวนี้ให้เสร็จก่อน ถึงจะขุดร่องได้เนาะ เมย์ทำงาน สามีนั่งแดกอยู่นู่นค่ะ โทษที กี่ชั่วโมงไปแล้ว เสร็จแล้วค่ะ ที่ทำสวนจะเป็นลักษณะ อย่างนี้นะคะ นะคะ เหมือนมันจะเอียงๆเนี่ยเราจะขุดดินออก ลักษณะมันก็เป็นแบบนี้นะคะ บ้านสวนผักเราเห็นไหมล่ะ เดี๋ยวจะทำที่เหยียบตรงนี้ นี่ค่ะ สวยป่ะ นี่ค่ะ เหมือนมันจะเอียงๆนะเราจะไปขุดตรงนั้นลง ตรงนั้นลงสักหน่อยนะ ตอนนี้เราก็ใส่ปูนขาวผสมดินนะคะ เดี๋ยวก็จะใส่ปุ๋ยขี้ไก่อีก เราต้องฆ่าเชื้อก่อน บ้านเราสวยไหมในทางเข้าประตูเรา อันนี้ประตูทางเข้าของเรา นี่เป็นประตูทางเข้านะคะ พี่ตาก็เหยียบไปลงไปเลย เหยียบลงไป รองเท้าบูทแบบงามๆ สวยๆ เห็นไหมล่ะ นี่สามก้าวก็ถึงแล้ว ต้นมะเขือเทศเราปลูกเมื่อวานค่ะ ไม่รู้จะตายหรือจะอยู่เปล่าก็ไม่รู้เนาะ ต้นแตงเราซื้อมาเมื่อเช้า อันนี้เป็นพริกนะคะ พริกยี่ห้อนี้ค่ะ ต้นละห้าสิบห้านะที่ข้างบ้านเนี่ย เราไม่ต้องมาเพาะเองหรอกเพราะว่าผัวเรารวย ต้นมะเขือเทศ เดี๋ยวจะเอาดินมาผสมอีกหน่อยนะ เพราะว่าเราก็จะ นี่ค่ะใส่ปูนขาวนะคะ